ปฏิบัติการ หกหก แบรนด์ดังดีลปังทะลุโลก
กัปตัน แบรนด์แอร์ถูกสุดใน Shopee ว้าวแจกโค้ดลดแรง ส่งฟรีหกโค้ด
ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายนนี้ ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป
ที่ห้องประชุมอาคารเรียน สี่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของคณะครูและนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายสุเมธธีระนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นางชุติพรเหล็กคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ คณะครูและนักเรียน ร่วมให้การต้อนรับนางชุติพรเหล็กคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียน มีการจัดการเรียนการสอนภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีการจัดการเรียนการสอนทั้งออนไลน์ on hand on air และ on-site มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาพรวมทุกรายวิชาเพิ่มขึ้น สิบสองจุดเจ็ดสี่ คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดหกแปด มีนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศและแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกและภาคเอกชน ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับปัญหาอุปสรรคที่พบในการเรียนการสอน ช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พบว่าพื้นที่การเรียนการสอนไม่เอื้ออำนวย โต๊ะเก้าอี้ในการเรียนไม่เพียงพอ ไม่มีห้องนั่งเรียนเป็นสัดส่วนและต้องการความช่วยเหลือในการสนับสนุนจัดทำห้อง Study Room เพื่อเป็นสัดส่วนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนต้องการปรับปรุงพัฒนาลานสร้างสุข โดยต้องการการสนับสนุนปูนซีเมนต์ เจ็ดร้อยยี่สิบ ถุง จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ภายหลังจากรับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียน พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้เยี่ยมชมนิทรรศการของนักเรียน ณ บริเวณชั้นล่างของอาคารเรียน สาม และอาคารโดมอเนกประสงค์ องคมนตรีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเปิดกรวยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ชมการแสดงของนักเรียนจำนวนหนึ่งชุด ในชุดการแสดงเทิดฟ้าคุ้มไทย และกล่าวให้โอวาทนักเรียน จากนั้นเข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบไปด้วยกังหันน้ำชัยพัฒนา พลังงานแสงอาทิตย์ โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ โรงผลิตอิฐบล็อก ร้านเสริมสวยสตรีและร้านกาแฟ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำกินนอนแบบสหศึกษาตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งทับเก้า หมู่ที่ เก้า บ้านวังจาน ตำบลบ้านโตก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ สองงาน สี่สิบหก ตารางวา เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ สังกัดกองการศึกษาพิเศษ กรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ และเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ การแสดงออกด้านดนตรีและนาฏศิลป์พื้นเมือง ปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทักษะการดำรงชีวิต และยึดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิต เพื่อให้สามารถพึ่งตนเองได้ และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบสาม คน มีบุคลากรรวม เจ็ดสิบเก้า คน มีนางชุติพรเหล็กคำเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายสมคิดจันทมฤกอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนมอบหมายกับนายนิวัฒน์น้อยผางรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนลงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ติดตามการขับเคลื่อนโคกหนองนาพอชอและการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนายนิวัฒน์น้อยผางรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนงานตามแผนปฏิบัติการกรมการพัฒนาชุมชนและนโยบายสำคัญประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยลงพื้นที่อำเภอวังโป่ง ร่วมกับนางสาวมนทิลาเข็มทองพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีกิจกรรมดังนี้เยี่ยมครัวเรือนเป้าหมาย ที พี แมป ตามโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตกเกณฑ์มิติด้านรายได้จำแนกเป็นประเภทสงเคราะห์จำนวนหนึ่งครัวเรือนได้แก่นางจากขิดละมิตรอยู่บ้านเลขที่ เก้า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 ทับสาม หมู่สิบ บ้านหนองแสงตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมทั้งเยี่ยมชมพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพัฒนาชุมชนและร่วมเอามือสามัคคีณพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือ ซี แอล เอ็ม ระดับตำบลพื้นที่ สิบห้า ไร่แปลงของนายบุญธรรมดวงอุปะหมู่ที่หกบ้านวังขอนตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีกิจกรรมปลูกป่าห้าระดับกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวกิจกรรมห่มฟางแห้งชามน้ำชามเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชกิจกรรมทำปุ๋ยหมักกิจกรรมทำหลุมพอเพียงพร้อมทั้งเยี่ยมชมตลาดนัดโคกหนองนาพอชตำบลท้ายดงนอกจากนั้นได้เยี่ยมชมพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต เอช แอล เอ็ม ระดับครัวเรือนพื้นที่สามไร่ณแปลงของนางมนิตอ่องโสภาหมู่ที่หนึ่งบ้านวังชะนางตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายสุเทพเบียดีนายอำเภอวังโป่งกล่าวต้อนรับนายชัยชาญปัญญาพวกนายกเทศมนตรีตำบลท้ายดงนางสาวฉัตรนภาเมืองแป้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงนายเทพพีมลังผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดเพชรบูรณ์นางกฤษณาอธิบดีพัฒนาการอำเภอวังโป่งนางอมรรักษ์วงศาพัฒนาการอำเภอชนแดนผู้นำท้องที่ท้องถิ่นตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอวังโป่งและอำเภอชนแดนภาคีเครือข่ายเกษตรอินทรีย์อำเภอวังโป่งและครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตพื้นที่อำเภอวังโป่งร่วมให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทั้งนี้นายนิวัฒน์น้อยผางพร้อมคณะลงพื้นที่เยี่ยมชมร้านค้าสวัสดิการชุมชนตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีผลิตภัณฑ์โอท็อปพืชผักผลไม้ผลผลิตจากแปลงโคกหนองนาพอชอมาจำหน่ายอีกด้วย วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอประชุมอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดเพชรบูรณ์หรือคปภ.จังหวัดเพชรบูรณ์จัดอบรมให้ความรู้ด้านประกันภัยตามโครงการเครือข่ายส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ ให้แก่ประชาชน โดยนายนาวินสังคมาศนายอำเภอชนแดนมอบหมายกับนายพิทยาดวงพัตราปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานปกครองอำเภอชนแดนเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการสร้างเสริมเครือข่ายส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยให้กับสาธารณชนทั่วประเทศในส่วนของอำเภอชนแดนมีนางเพชรรัตน์แสงแก้วผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์โดยมีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลชนแดนตำบลท่าข้ามตำบลพุทธบาทจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าร่วมนางเพชรรัตน์แสงแก้วกล่าวว่าโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมด้านธุรกิจประกันภัยซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐในรูปแบบองค์กรอิสระหน่วยงานหนึ่งที่มีบทบาทหน้าที่กำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยโดยให้การดูแลทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคสำนักงานคปภ.จึงกำหนดให้มีการสร้างเครือข่ายส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยให้กับสาธารณชนเพื่อเป็นการดูแลสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยแก่ประชาชนโดยมีนายวันชัยศรีเนียงอาสาสมัครประกันภัยและเจ้าหน้าที่สำนักงานคปภ.
ปฏิบัติการ หกหก แบรนด์ดังดีลปังทะลุโลก
กัปตัน แบรนด์แอร์ถูกสุดใน Shopee แจกโค้ดลดแรงส่งฟรีหกโค้ด
ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายนนี้ ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป
สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหราสง่างาม smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano Hybrid
ปฏิบัติการ หกหก แบรนด์ดังดีลปังทะลุโลก
กัปตัน แบรนด์แอร์ถูกสุดใน Shopee แจกโค้ดลดแรงส่งฟรีหกโค้ด
ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายนนี้ ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป
อุบัติเหตุรถบรรทุกลากพ่วงลากกักมันสำปะหลังเสียหลักพลิกคว่ำเหตุเกิดเหตุเกิดทางลงเขาน้ำหนาวบนสะพานห้วยตองส่วนรถถูกไฟลุกไหม้สาเหตุเกิดจากเบรกไหม้ทำให้มีไฟลุกไหม้อย่างรถศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุโรงพักบ้านกลางอำเภอหล่มสักรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงเสียหลักพลิกคว่ำกีดขวางการจราจรนอกจากนี้ยังเกิดเพลิงลุกไหม้เหตุเกิดบนทางหลวงหมายเลขสิบสองสายหล่มสักชุมแพระหว่างหลักกิโลเมตรที่สามเจ็ดสี่ถึงสามเจ็ดห้าช่วงสะพานห้วยตองตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นช่วงทางลงเขาลาดชันจากนั้นประสานอาสากู้ภัยร่วมอำนวยความสะดวกในที่เกิดเหตุพบรถยนต์บรรทุกสิบล้อลากพ่วงทะเบียน แปดสี่ สี่ห้าแปดสี่ นครสวรรค์ลูกพ่วงทะเบียน แปดสี่ สี่ สี่แปดห้า นครสวรรค์เสียหลักพลิกตะแคงกีดขวางทางการจราจรแถมตัวรถยังได้รับความเสียหายจากการถูกเพลิงลุกไหม้ต่อมาทราบชื่อคนขับคือนายสำรวยถาสนัทไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุคาดว่าอาจจะเกิดจากเบรกไหม้หรือเกิดจากคนขับไม่ชำนาญเส้นทางอย่างไรก็ตามคงต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุให้แน่ชัดอีกครั้งจากการสอบถามนายสำรวยคนขับรถเล่าว่าตนเองขับรถมาจากจังหวัดอุดรธานีเพื่อจะเอากากมันไปส่งที่จังหวัดอุทัยธานีสาเหตุมาจากเขาลงชันไม่มีผ้าเบรกถนนเส้นนี้ตนเองมาสองครั้งส่วนน้ำหนักที่บรรทุกมาทั้งแม่ลูกประมาณสี่สิบกว่าตันตามน้ำหนักมาตรฐานส่วนที่ไฟไหม้เพราะเบรกติดเลยเกิดไฟไหม้ล้อส่วนที่คล้องคอติดตัวมาด้วยก็คือหลวงปู่ทวดกับหลวงพ่อเคลือบตอนเกิดเหตุตนเองโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บส่วนการเดินทางนั้นตนเองมาแค่คนเดียว
ครับ พี่ครับ
เขาโหลดไม่ครับ
เออพี่มาจากไหนครับพี่
อุดรครับผม
อุดรเหรอครับเออพี่ส่งอะไรครับพี่
ผมเอากากมันไปครับ
อ๋อไปไปไหนอะไปจังหวัดไหน
เอาไปลงที่อุทัยครับ
อ๋อครับ
ไปลงฟาร์มไปครับ
อืม แล้วพี่ขี่มาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพลิกคว่ำอะครับ
เขามันลงชันทีนี้มันไม่มีช็อปเบรกเลย
ทำซันอ๋อแล้วทางเนี่ยพี่เคยมากี่รอบแล้วครับ
แค่นี้รอบที่สองแต่ไม่ใช่คันนี้
ครับ ครับ อ๋อครับ
อีกคันนึง
อืมแล้วพี่ คิดอะไรอยู่ครับถึง เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
อะไรนะ
มันคิดยังไงอยู่ครับว่าเวลาเราพลิกคว่ำเนี่ยเราทำอะไรอยู่ครับพี่
ผมก็กอดพวงมาลัยอย่างเดียว
เบรกเบรกมันขาดมันแตกไหมครับหรือว่า
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ผมก็ต้องกอดพวงมาลัยอย่างเดียวแล้ว ทำไงได้อะ
อ๋อ เออรถมากี่ตันนะครับพี่
อันนี้มาได้แค่แม่ลูกมาได้แค่สี่สิบกว่าตันเอง น้ำหนักรวมไหม
อ๋อ
ยังไม่ถึงห้าสิบตันเลย
อืม อืม
สี่กว่าตัน
แล้วพี่ครับ
น้ำหนักรวมอ่ะ
อืมครับ
ยังไม่ถึงห้าสิบตันห้าร้อยเลย
ครับ
ยังไม่ได้ตามน้ำหนักมาตรฐานเลย
อ๋อแล้วตอนไฟลุกมันมันเกิดอะไรขึ้นนะไฟลุกอะ
อ๋อเบรกมันติดไฟไฟมันไหม้เลย ไฟมันไหม้ที่ยางล้อด้วยไง
อ๋อ ครับ
ไม่ร้อนจัด
ไฟไหม้ไฟไหม้ล้อก่อน
ได้ใช่ไฟไหม้ที่ล้อ
เพราะว่ามันร้อนเนาะ
ร้อนร้อนใช่พี่
อืม
มันร้อนมากอ่ะใช่
ร้อนมากเขาเลยไฟลุก
ใช่ครับ
อ๋อครับ
จับนะจ้าบเลยเนี่ย
อืม
จับดูแล้วเมื่อกี้แล้วจ้าบเลย
แล้วพี่ไอใส่ผ้าอะไรไหมครับที่ที่เรารอดรอดมานะครับพี่
ก็มีอยู่หลง
อ่า
ทวดกับ
อ๋อ
หลงหลงพ่อเคลือบ
พลิกคว่ำเลยคือว่าออกจากรถเลยใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยอ๋อไม่บาดไม่ได้บาดเจ็บ
ผมยังกระเด็นออกมานอกรถด้วย ตอนรถจะหยุดหยุดแล้วอ่ะอืม
อ๋อ มันโชคดีตรงนั้นที่ปลอดภัยอ่ะ
ครับมีหลวงปู่ทวดกับอ่าลูกชายหลง
อ่า อ่า
อ่าหลงหลง
มากันกี่คนนะครับพี่
คนเดียว
คนเดียวเหรอ
พี่ขับมาคนเดียวนะ
อ๋อ อ๋อ
พอดีมีลูกชายหลวงพ่อควบด้วย
ศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุโรงพักลมสักได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะบรรทุกปลาเต็มคันเสียหลักพลิกคว่ำลงร่องน้ำข้างทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดคารถจึงพร้อมได้กู้ภัยกกไซลมสักไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณทางขึ้นเขาปากช่องถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองสายลมสักชุมแพตำบลปากช่องอำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์พบผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายและหญิงหนึ่งรายติดอยู่ในรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจานเก้าสองสี่แปดซึ่งพลิกคว่ำอยู่ในร่องน้ำริมทางโดยมีปลานิลสดเป็นจำนวนมากที่บรรทุกมาเต็มคันถูกแรงเหวี่ยงหล่นจากรถกระจัดกระจายทั่วร่องน้ำเบื้องต้นกู้ภัยกกไซนำผู้บาดเจ็บทั้งสองออกจากรถและนำส่งโรงพยาบาลหล่มสักเพื่อทำการรักษาตามลำดับต่อไปจากการสอบถามเบื้องต้นสาเหตุการพลิกคว่ำคาดว่ารถยนต์กระบะที่บรรทุกปลามาเต็มคันเกิดยางแตกจนไม่สามารถควบคุมรถได้ก่อนที่จะเสียหลักพลิกคว่ำลงร่องน้ำข้างทางส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายส่วนปลานิลทั้งหมดที่กระจัดกระจายทั่วร่องน้ำทางกู้ภัยพร้อมด้วยพลเมืองดีที่ผ่านมาประสบเหตุได้ช่วยกันเก็บใส่ภาชนะไว้ให้ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านลักษณะเป็นเพิงพักอาศัยและขายกล้วยทอดเลี้ยงชีพอยู่ริมถนนเส้นบางสารถึงวังแช่กรอยซึ่งเป็นเพิงพักของนางสาวพเยาภูมิชาติอายุห้าสิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่แปด ตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์มีผู้พักอาศัยอยู่ภายในบ้านจำนวนสี่คนได้รับความเสียหายวอดทั้งหลังไม่สามารถนำทรัพย์สินของมีค่าอะไรออกมาได้เลยแม้กระทั่งเงินเก็บก้อนสุดท้าย ห้าพัน กว่าบาทที่เก็บไว้ซื้อข้าวปลาอาหารลงทุนขายของและซื้อชุดนักเรียนให้กับหลานสาววัยเจ็ดขวบก็ถูกไฟไหม้ไปจนเกลี้ยงขณะเกิดเหตุไม่มีผู้อยู่เฝ้าบ้านหลังดังกล่าวเนื่องจากออกไปทำงานรับจ้างทำให้ไม่มีผู้ใดบาดเจ็บหรือเสียชีวิตซึ่งหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ก็ไม่สามารถที่จะหารายได้อะไรเลี้ยงชีพเพราะเพิงพักที่ใช้อาศัยและเปิดขายกล้วยทอดก็กลายสภาพเหลือแค่เป็นเศษเถ้าถ่านและต่อสีดำโดยลูกชายกับสามีจำต้องไปหางานทำรับจ้างทั่วไปส่วนหลานสาวก็ต้องไปโรงเรียนโดยเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเบื้องต้นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลวังสารได้ให้การช่วยเหลือนำผู้ประสบภัยจำนวนสี่ชีวิตไปพักอาศัยชั่วคราวที่อาคารอเนกประสงค์หมู่บ้านสำหรับอาหารน้ำเสื้อผ้าได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านในพื้นที่จากการสอบถามนางพยาวภูมิชาติเล่าว่าตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้ตนเองไปทำงานรับจ้างอยู่เพื่อนบ้านโทรศัพท์บอกว่าโดนเพื่อนบ้านโทรศัพท์ไปบอกว่าบ้านโดนไฟไหม้ตนเองแทบช็อกรีบมาดู ซึ่งไฟได้ไหม้เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือทางการเกษตรเสียหายแม้กระทั่งเงินเก็บก้อนสุดท้าย ห้าพัน กว่าบาทที่เก็บไว้ซื้อข้าวปลาอาหารลงทุนขายของก็ได้รับความเสียหายทั้งหมดปัจจุบันอยู่ด้วยกันสี่คนมีแฟนของตนเองพร้อมด้วยลูกชายและหลานสาวซึ่งบ้านที่อยู่นั้นเป็นที่ของหลวงโดยที่บ้านหลังเก่าที่เคยอยู่นั้นอยู่ลึกไปในป่าและเขาจะขายที่ตนจึงต้องย้ายมาหาอาศัยที่ของหลวงอยู่โดยได้ประกอบอาชีพขายของทอดและผลไม้ต่างๆในส่วนของสาเหตุที่ไฟไหม้นั้นตนคิดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจากนี้ก็คงต้องไปอาศัยหอประชุมของหมู่บ้านอยู่ก่อนสิ่งของเครื่องใช้ทุกอย่างสูญไปกับกองเพลิงทั้งหมดตนคงต้องขอความวิงวอนความช่วยเหลือจากหน่วยงานและผู้ใจบุญในการช่วยเหลือสำหรับผู้ใจบุญใจกุศลที่ให้การช่วยเหลือครอบครัวดังกล่าวก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สาม สอง หก ศูนย์ แปด หรือโอนเงินช่วยเหลือบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง เก้า หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด ชื่อบัญชีนางสาวพะเยาภูมิชาติ ล่าสุดนายสุเทพเบียดีนายอำเภอวังโป่งพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่พบปะพร้อมให้กำลังใจครอบครัวผู้ประสบภัยซึ่งทราบว่าอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ชีวิตประกอบด้วยนางสาวพะเยาภูมิชาติอายุห้าสิบแปดปีนายประจวบสำเพียรอายุห้าสิบหกปีนายขวัญชัยสำเพียรอายุยี่สิบสองปีและเด็กหญิงและเด็กหญิงเพชรตะวันทศพรอายุเจ็ดขวบโดยครอบครัวนี้ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองปลูกเพิงพักและขายกล้วยทอดอยู่ริมทางกระทั่งเกิดเหตุเพลิงไหม้ส่งผลให้ทั้งสี่ชีวิตไร้ที่พักพิงสำหรับแนวทางในการเยียวยาต่อจากนี้คงต้องหาที่อยู่ให้กับผู้ประสบภัยได้มีที่อยู่ใหม่อาจจะหาขอซื้ออาจจะหาขอซื้อที่จากผู้ใจบุญแบ่งให้สักแปลงประมาณห้าสิบ
แล้วที่นี่ตอนนี้เนี่ยยายต้องทำไงบ้างครับไปอยู่ที่ไหนฮะตอนนี้
อยู่ หอประชุมกลางหมู่บ้านจ้ะ
อืมครับ ตอนที่เกิดเหตุก็ไม่ได้อยู่บ้านเนาะ
ไม่ค่ะไม่ได้อยู่
ทุกอย่างหมดไปเลย
ค่ะ
แม้แต่เสื้อผ้าของหลานสาวไปโรงเรียน
ไม่มีเลยค่ะ
มีอะไรบ้างของหลานสาวที่ไหม้หมดแล้ว
ก็มีชุดชุดนักเรียน ลูกเสือพวกของใช้ของลูกของหลานสาวแล้วก็มีหนังสือ
อืมทีนี้ พอตรงนี้ไหม้หมดแล้วคุณยายจะทำยังไงฮะ เอ่อที่ตัวเองก็ไม่มี ก็ยังไงครับก็ต้อง
ก็ขอพึ่ง หน่วยช่วยด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นเพื่อหลานเถอะหลานสาวน้อยๆใช่ไหมฮะ
ช่วยหลานสาวเพราะเขาไม่มีพ่อมีแม่
อืม
สงสารเขา เขาอายุแค่เจ็ดขวบเองจ้ะ
พ่อแม่เขาแยกทางกันตั้งแต่
ก็เดือนนึงจ้ะได้เดือนนึง
อืม แต่ตอนนี้ติดต่อพ่อแม่เขาได้ไหม
ไม่จ้ะ
ตอนนี้ลูกเอ่อหลานสาวไปโรงเรียนใช่ไหมฮะ
จ้ะไปโรงเรียน
เขาต้อง ทำไงได้เนาะยายเนาะไม่อยากให้เกิดเนาะ คือจริงๆครับนายตอนนี้คือมีปัญหาเรื่องอ่าไม่มีเงินซื้อที่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อืม
คือแกไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาที่ดินเอ่ออาจจะต้องทำเรื่องซื้อขอซื้อจากผู้ที่ เอ่อคนที่มีจิตใจที่เป็นกุศลนะครับ
ครับ
เอ่อเอาสักแปลงหนึ่งสัก ไม่ไม่ต้องเยอะครับแค่ห้าสิบตารางวาหรืองานเดียวนะเพื่อที่จะสร้างบ้านให้ให้ทั้งสี่คนเนี่ยได้อยู่อาศัย
ครับ
นะเพราะว่าแกก็ไม่อยากไปอยู่ที่อื่นนะครับ
ครับ
ถ้ามีคนใจบุญเนี่ย เอ่อแบ่งที่ให้เนี่ยสักห้าสิบตารางวาเพื่อสร้างบ้านเนี่ย เราก็จะได้ระดมเงินทุนนะเพื่อมาสร้างบ้านให้แกได้อยู่อาศัย ได้มีที่อยู่แล้วก็มีอาชีพรับจ้างภายในพื้นที่แล้วก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติต่อไปนะครับ
ครับก็คือคือก็คือเป็นห่วงหลานน้อยใช่ไหมฮะไงครับ
อ่า
เป็นห่วงหลานเนาะครับ
ครับครับครับเป็นของ
พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกตรวจเยี่ยมข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีเทพและกำชับให้ปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคหกอย่างเคร่งครัดโดยมีพันตำรวจเอกอนุกูลดาวลอยรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจเอกนิคมสอนเหล็กผู้กำกับการสภ.ศรีเทพพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดให้การต้อนรับพันตำรวจเอกนิคมสอนเหล็กผู้กำกับการสภ.ศรีเทพกล่าวว่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกได้เน้นย้ำให้ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดการค้ามนุษย์การลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและการลักลอบเล่นการพนันทุกชนิดและกำชับเรื่องการแจ้งความและการบริหารอาชญากรรมทางเทคโนโลยีผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์และระเบียบที่เกี่ยวข้องโดยให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับเข้าไปแนะนำการปฏิบัติต่างๆพร้อมสอบถามถึงปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องในการทำงานรวมถึงกำกับการปฏิบัติงานให้เป็นไปด้วยความรวมถึงกำกับการปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวทางเดียวกันทั้งนี้พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกยังได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่แก่ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีเทพอาทิข้าวสารสิบถุงนมกล่องห้าลังบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสิบกล่อง
สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์สิบหกสาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหราสง่างาม smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano Hybrid
ปฏิบัติการ หกหก แบรนด์ดังดีลปังทะลุโลก
กัปตัน แบรนด์แท้ถูกสุดใน Shopee แจกโค้ดลดแรงส่งฟรีหกโค้ด
ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายนนี้ ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป